สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านแม่ริม อยู่ใกล้มอราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริมนะคะ ใกล้ถนนหลวงค่ะ เพียง สองร้อย เมตร บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ขายไม่แพงค่ะ หนึ่งจุดห้าห้า ล้าน บริเวณหน้าบ้านและหลังบ้านมีพื้นที่เหลือเยอะนะคะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ใกล้เซเว่นร้านค้าตลาดสด ห่างจากมอราชภัฏ สี่ กิโลนะคะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริม สิบเอ็ด กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สามสิบ กิโล ตัวบ้านนะคะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พื้นที่ยังเหลือเยอะค่ะ สามารถต่อเติมเพิ่มห้องได้ บ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังเล็กราคาไม่แพงนะคะ สามารถค้าขายได้ แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยว หากใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ